สวัสดีครับ วันนี้พบกับเรา Soundwave Thailand ผมจะมารีวิว Power Class D 2 Channel รุ่น SW-9800.1D 10,000 วัตต์นะครับ Power รุ่นนี้จะเป็นวงจรเกาหลี มาในขั้วไฟขนาดใหญ่ รองรับสายไฟใหญ่สุดได้เบอร์ 0 เลย บอดี้อลูมิเนียมสีดำ มาด้วยครีบระบายความร้อน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งสำหรับเสียบสายสัญญาณแล้วก็ฝั่งจูนเสียง ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่ม gain ปุ่มที่ 2 Low Pass Filter ปุ่มที่ 3 Subsonic ปุ่มที่ 4 Bass Boost Frequency และก็ปุ่มที่ 5 Bass Boost ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไฟสถานะ ขนาดของ power รุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูแผงวงจรกันนะครับ power รุ่นนี้มาในเทอร์ลอย 4 ขดลวด ถักด้วยลวดทองแดงจะทำให้เนื้อเบสดี เสียงดี มีพลัง คาปาจะเป็นคาปาลูกใหญ่ทั้งหมด 10 ตัว มาในขนาด 2,200 ไมโครฟารัด ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทรานซิสเตอร์ ฝั่งละ 16 ตัว สังเกตดูอะไหล่จะเป็นอะไหล่รุ่นใหม่ ทรานซิสเตอร์แบบใหม่ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ power รุ่นนี้ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งทางช่องทาง LAZADA และก็ Shopee เลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านของเราจะฝากลิงก์สินค้าไว้ใต้ล่างคลิปนี้ ใครที่สนใจการรีวิวสินค้าแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ